ไม่เห็นอร่อยเลย
มีจะไปเที่ยวไหนอีก
น้ำตกค่ะ เฮ้ยอาบน้ำก่อนค่ะ หัวแบบ รู้สึกว่าแบบว่า มันหายตึงเลยอะ
วันนี้นะครับเรายังอยู่ที่จังหวัดเลยนะ หลังจากที่เราลงมาจากภูกระดึงนะ เราก็แวะสถานที่ท่องเที่ยวในอำเภอหนองหินนะ นั่นก็คือสวนหินผางามนะ โดยวันนี้เฮียจะมาแวะกันที่น้ำตกเพียงดินนะ โดยทีมงานนะบอกว่าขอเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ไม่ได้ลำบากมากนักนะ และน้ำตกเพียงดินนะก็เป็นน้ำตกขนาดกลางนะ ซึ่งเราสามารถขับรถเข้ามาได้เลยนะ ทำให้ไม่ลำบากมากนักในการเดินทางนะ ซึ่งพอมาถึงนะบรรยากาศก็ร่มรื่นทีเดียวนะสำหรับน้ำตกเพียงดินครับ โอ้ เดินนี่
มาแล้ว ไม่ไหวจะเดินแล้ว
น้ำตกเพียงดินนะเป็นน้ำตกที่มีความสูงอยู่ในระดับเดียวกันกับพื้นนะ แต่จะเป็นขั้นลงไปทางด้านล่างนะ ซึ่งแต่ละขั้นก็จะมีแอ่งน้ำนะ บางแอ่งก็ใสสามารถที่เราจะลงไปเล่นได้นะ แต่ที่จะต้องระวังก็คือน้ำตกเนี้ยจะมีลักษณะเป็นของหินปูนธรรมชาตินะ อาจจะทำให้ลื่นนะ เวลาเราลงไปเล่นเนี่ยอาจจะต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะ ก็ถือว่าตอบโจทย์เลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่ไม่ต้องการที่จะเหนื่อยมากนะครับสำหรับการมาเที่ยวน้ำตกก็แนะนำมาที่นี่ได้เลยนะครับ น้ำตกเพียงดิน สามารถขับรถเข้ามาได้ถึงในจุดที่เล่นน้ำได้เลยนะ ตอนแรกบอกจะเป็นเกาหลีนะครับ ตอนนี้กลายเป็นผีจูออนไปแล้ว
ไม่ต้องยิ้มนะ
หลังจากนั้นนะเราก็ไปอีกสถานที่หนึ่งนะ ซึ่งเราก็พากันมาที่ภูป่าเปาะนะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดเลยเลยนะ เมื่อมาถึงแล้วนะ เราต้องมาเช่ารถอีแต๊กของชาวบ้านนะ เพื่อที่จะขึ้นไปด้านบนนะ โดยเขาไม่อนุญาตให้เราขับรถขึ้นไปเองนะ เพราะมันค่อนข้างที่จะชันนะ เรามาถึงก็เป็นช่วงเย็นแล้วนะ ซึ่งเราจะขึ้นไปดูพระอาทิตย์ตกดินกันนะในวันนี้ ลุงคนขับบอกว่าถ้าเรามาในช่วงหน้าหนาวนะวันไหนจังหวัดดีๆอาจจะได้เห็นทะเลหมอกกันเลยทีเดียวนะ แต่วันที่เรามาก็เป็นช่วงฟ้าเปิดแล้วนะทำให้ไม่ได้เห็นนะครับหมอกก็เลยอดไปนะต้องมาใหม่รอบหน้า บรรยากาศทางขึ้นนะสองข้างทางก็เต็มไปด้วยนะต้นยางนะที่ชาวบ้านเขาปลูกไว้นะ ซึ่งจะอยู่สองข้างทางเลยทีเดียวซึ่งเราก็ถ่ายรูปออกมาก็ดูค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะ ซึ่งลุงคนขับนะก็บอกว่าเราอะมาเย็นแล้วนะเดี๋ยวกลัวจะไม่ทันนะเขาก็เร่งเครื่องที่จะรีบพาเราไปส่งทางด้านบนนะตอนแรกเฮียก็มองว่ามันเป็นทางชันนะรถอาจจะขึ้นลำบาก แต่ที่ไหนได้ เราขึ้นรถคันที่ช้าที่สุดเพราะคันอื่นมาเนี่ยแซงเราไปหมดแล้วคุณลุงตามไปเร็ว หลังจากใช้เวลาเดินทางกันสักพักหนึ่งนะเราก็มาถึงจุดชมวิวจุดที่1นะของภูป่าเปาะนะครับ ฮะ นี่เพิ่งจุดแรกเอง
จุดแรกค่ะ จุดแรกนะคะคือ ภูป่าเปาะ เชื่อไหมว่าทำให้เราอะลืมภูกระดึงไปได้เลย
ภูป่าเปาะนะหรืออีกชื่อหนึ่งที่เรียกว่าฟูจิเมืองเลยนะซึ่งวิวทางด้านหลังก็จะมีภูเขาที่เป็นหัวตัดนะคล้ายกับภูเขาไฟฟูจิของประเทศญี่ปุ่นนะยิ่งช่วงที่มีหมอกนะถ่ายรูปมานะเหมือนมากเลย คุณป้ารู้สึกจะดีใจเป็นพิเศษ
ไม่ต้องเดิน
โอ้ยได้มาแล้ว
ไม่ต้องเจ็บเข่า
ไม่ต้องไปปีนเขาแล้ว นอกจากวิวภูเขานะที่นี่ก็มีจุดให้ถ่ายรูปสวยๆอีกเยอะเลยนะ ชมพู่ก็ไม่พลาด กำลังเดินไปจุดที่สี่ จากจุดชมวิวจุดที่1นะคุณลุงก็แนะนำให้เรามาในจุดชมวิวในจุดที่4ก่อนเลยนะครับ ด้วยทางขึ้นนะจะเป็นระยะทางประมาณ 200-300 เมตรนะ ทางขึ้นก็จะเป็นในรูปแบบของขั้นบันไดนะซึ่งระยะทางก็ไม่ได้ไกลมากสักเท่าไหร่นะ
ไหวอยู่
ลูกทีมล้าจากภูกระดึง แย่ไปหมดแล้ว มาแล้ว
แล้ว
พี่หนาผู้ไม่ย่อท้อ แต่ด้วยความที่พวกเราเพิ่งลงมาจากภูกระดึงนะเลยอาจดูเหมือนแบบเหนื่อยมากนิดนึงนะแต่จริงๆแล้วไม่ไกลมากนะระยะทางที่ขึ้นมา เมื่อขึ้นมาถึงจุด top view ทางด้านบนนะด้านบนเนี่ยจะเป็นวิวแบบ360องศาเลยนะเราสามารถมองไปรอบๆนะจะเห็นแม้กระทั่งภูกระดึงด้วยนะซึ่งอยู่ห่างจาก ภูป่าเปาะออกไปประมาณ18กิโลนะบรรยากาศข้างบนเนี่ยต้องบอกเลยว่าสวยงามทีเดียว
โอ้ย
เป็นไงป้า
อยากเข้าฟูจิ
เปลี่ยนใจทันไหม เปลี่ยนใจทันไหม
ถือว่าคุ้มเลยทีเดียวนะที่เราพยายามกันเดินขึ้นมาเพราะวิวข้างบนนะสวยจริงๆยิ่งบวกกับแสงของพระอาทิตย์ตกดินนะต้องบอกเลยว่าทำให้ที่เนี่ยดูแบบ สวยงามมากขึ้นไปอีกเลยทีเดียวล่ะ หลังจากนั้นนะเราก็ต้องลงย้อนกลับไปในจุดชมวิวจุดที่3นะก่อนที่เราจะไปยังจุดที่1อีกครั้งนะ ก็ถือว่ามีบรรยากาศที่สวยงามเช่นกันนะสำหรับจุดชมวิวจุดที่3นี้ แล้วเราก็จะต้องเดินทางลงย้อนกลับไปนะเพื่อที่จะไปดูพระอาทิตย์ตกดินนะในจุดที่1ที่เราผ่านมาแล้วในช่วงแรกนะ แต่ละจุดนะก็ไม่ได้อยู่ห่างกันมากสักเท่าไหร่นะก็สามารถขับรถอีแต๊กไปจอดที่หน้าจุดชมวิวได้เลย พอพระอาทิตย์เริ่มใกล้จะตกดินนะบรรยากาศที่นี่ยิ่งสวยมากขึ้นไปอีกเลยนะเนี่ยเฮียก็แบบโอ้โหฟินกันเลยทีเดียว เป็นไงบ้าง
สวยค่ะ อันนี้สวยจริง สวยมากพระอาทิตย์จะตกแล้ว แต่ชุดเหมือนแบบว่าพร้อมขึ้นภูกระดึงอีกรอบ
ก็ไม่บ่อยมากนะที่เราจะมีโอกาสได้มานั่งดูพระอาทิตย์ตกดินแบบโง่ๆนี้นะซึ่งเฮียก็พยายามเก็บภาพให้ได้มากที่สุดนะ เพราะเราไม่รู้หรอกนะว่าจะมีโอกาสมาอีกครั้งเนี่ยเมื่อไหร่วันนี้ก็เลยขอแบบสัมผัสบรรยากาศให้เต็มที่เลยละกัน ตลอดระยะเวลา4วันที่อยู่จังหวัดเลยนะก็บอกเลยว่ามีความสุขมากๆแฮปปี้กับกิจกรรมทุกอย่างที่เราได้ไปทำนะ หลายๆคนนะลองเปิดโอกาสเปิดใจให้ตัวเองนะได้ออกมาสัมผัสบรรยากาศอะไรแบบนี้บ้างนะถือเป็น ความสุขครั้งหนึ่งในชีวิตเราเลยนะ อย่าไปมัวรอคอยโอกาสหรือจังหวะนะในช่วงเวลาที่เรายังสามารถที่จะไปท่องเที่ยวได้นะใช้ชีวิตให้เต็มที่นะแล้วเราจะไม่มานั่งเสียใจภายหลังนะ สุดท้ายนะของคลิปภูกระดึงและจังหวัดเลยนะเฮียก็ต้องขอขอบคุณนะทีมงานที่มาเที่ยวด้วยกันนะทุกคนน่ารักมากเลยทำให้ทริปนี้ออกมาสนุกและมีความสุขมากนะ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับทริปจังหวัดเลยก็มาดูกันต่อนะว่าทริปต่อไปเฮียจะไปเที่ยวที่จังหวัดไหนนะแล้วฝากคอยติดตามผลงานให้เฮียกันด้วยนะครับขอบคุณมากครับ